สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตก ตอนเช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ไปหาเห็ดกันพี่น้องหลังจากขึ้นมาจากยามเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
สิพาไปทางใดมื้อนี้นะ ตอนสี่โมง มานั้นก็บ่ได้นอนเลยพี่น้องฝนตกแล้วก็ลุกด้วยเนาะ ฝนตกแล้วก็ นอนบ่หลับเลยพี่น้องไอ้บ้าน ฝนตกแห้งเลยนะพี่น้องแห้งเติบตัว ตกประมาณชั่วโมงหนึงเลยพี่น้อง ว่าสิถ่ายคลิปก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องผ้าดังตอนนั้น ผ้าดังก็เลยถ่ายบ่ได้
เราเห็นเขาขวบมันมุนละ
บรรยากาศตอนฝนตกพี่น้องเอ้ย ใกล้สิเกี่ยวข้าวแล้วก็แห้งฝนตกเนาะ <laughs> แต่ก็ยังหึงอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าบ่อยากให้ตกปานใดเนาะ เพราะว่าอัน อย่างมันยากเวลาเกี่ยวข้าวนะฝนตกเนาะ ออกได้บ่ ถึกล็อกพี่น้องเอ้ย ทางตัน <laughs> ล่มซ้ำเลยได้ <coughs> มีผมมาเปลี่ยนบ่นั้นก็ได้ออกมาแต่เช้าพี่น้อง
ไปกองหมดอ่ะ
ยามเมื่อคืนนี่ก็สี่คนพี่น้อง
เก็บ
เขากำลังออกพี่น้อง สิไปนั่นบ่ เขากำลังออก ตัวหน้าเขาเจ้าหรอกว่าพี่น้องเอ้ย
น้ำลัง
เขาดอ ว่าสิพากันไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย โอ้วัวละพามีเนาะ ตำหุ่งเด้ไปนี่
จะพังใส่ได้บ่เนี่ย
จากขึ้นมาก็ยังบ่ทันได้ล้างหน้าพี่น้อง ไปหาเห็ดต่อพี่น้องเอ้ย ยุงหลายลีอยู่ในสโมสร บ่ได้เอามุ้งลงคืนนี้ ห่มผ้าคลุมหัว บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยฝนตก
เนี่ย จะมาบอกว่าเด็กว่ะ
อืม
ห่างเนาะ
หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย หญ้า โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ห้วยเลยเด้อพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องมาหอดห้วยแล้วพี่น้อง มาหอดห้วยห้องหอดป่าแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้เฮ็ดหาเพิ่นนู้นบาดนี่
แฟนแท้
<laughs> มาหอดห้วยหอดห้องแล้วพี่น้องเอ้ย
จะหาเขาลงมือ
น้ำห้วยก่อนพี่น้องหลายหรือบ่หลายเนาะ
ถึงข้าง
โอ้น้ำห้วยเครื่องพังไหมพี่น้องห้วยน้ำมงได้นี่นะ แม่นบ่ ห้วยหยังก็
เอ๊
บ่แม่นติ
อ้าวเจ้า มีเฮ็ดมีหอนบนแฟนแท้เลย
บ่มีเฮ็ดไปหาเบิ่งหน่อไม้พู้นแหล้วเฮาก็ตามเคยนั่นแหละ <laughs> เฮ็ด
แฟนแท้ ที่เขียนมา
คันสิไปหาตอนเฮ็ดออกเฮาบ่ลืมถิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ทางไปคือว่าแหละ จักเฮาสิไปทางใด แล้วก็เฮาบ่ฮู้อีกว่าจุดใดใดออกเฮ็ดพี่น้อง
นี่จะแฟนแท้นี่
ก็คือเว้าแหละพี่น้อง เฮาก็บ่ค่อยได้อยู่ดนปานใดแล้วก็บ่ได้ค่อย บ่ได้ค่อยฮู้จักถิ่นฐานที่เฮ็ดออกพี่น้องเอ้ย เฮาก็ฮู้แต่แถวแถวใกล้ๆแหละแถว แถวห้วยแถวบ้านแหละพี่น้อง แถวโคกแถวหยังบ่นั้นก็บ่เคยไปพี่น้อง ยังบ่เคยเรื่องถิ่นเนาะ
เก่าเฮ็ดบ่แทงไปตองคือสิอยากวะ
อย่าเว้าแต่เก่า อย่าเว้ามามันผ่านไปแล้วบ่ต้องเว้ามาดอกนั่นนะ
แฟนสมัครแทน
นั่นมันแต่เก่าเนาะพี่น้องสมัยโบราณมันก็หลายแล้วเนาะพี่น้องเฮ็ดฮ้อน กว่าคนหน่อยเด้สมัยนั้นเนาะ สมัยนี้ก็บ้านเมืองก็หลายคนเนาะพี่น้อง จักไผจักย่าเนาะไปหาคือเอาเนี่ย หาอยู่หากินตามชีวิต บ้านๆเฮาแหละพี่น้องเอ้ย บ่นั้นก็บ่ได้เรื่องถิ่นเนาะก็พอฮู้แต่แถวใกล้ๆแหละพี่น้อง แถวไกลก็ยังบ่เคยไป สาวออนก็บ่ต้องถามถึงดอกพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยได้ไปไกลเนาะ บ่ค่อยได้ไปโคกไปหยัง ไม่มีบ่
ไม่ไผ่
ยังแปลนก็ได้นี่
จังไงวะ น้ำ
บ่ได้เครื่องพังน้ำก็ธรรมดาน่ะ
มันไม่จับลอยได้
พ่อแล้วพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดกอพี่น้องเอ้ยแม่นละวะนี่ ดอกแดงๆแม่นบ่ ดอกหนึงพี่น้องโศกๆมันๆ
ใน
อยู่บ้านบ่นั้นออกอยู่บ่ได้เนาะพี่น้อง ไปโทรถามเบิ่งแม่พี่น้องจะว่าออกเนาะ แต่เก่านี่ออกอยู่ดอนหัวหน้าหลายพี่น้องเฮ็ดอยู่บ้าน พอได้กินว่าหั่นนะพี่น้องฝั่งดำนานะ ช่วงนี้ก็จ้าว่าออกพี่น้อง อยู่ดอนนามันมักออกพี่น้อง พี่น้อง มันแม่นเฮ็ดกินอยู่บ่นี่นะดอกนี่นะ บ่แม่นเนาะ ฮะ ข่อยว่าบ่แม่นข่อยว่าข่อยก็จื้อแล้วอยู่ บ่แม่นเนาะ คันมันแม่นมันสิเป็นดอกแดงๆหรือว่าดอก สีขาวๆก็แบบหนาๆจักหน่อย มันก็ได้ดอกหนึงพี่น้องเอ้ยหาเฮ็ดมานี่ก็ ที่แม่มันอึดมันอยากเนาะพี่น้องหาอยู่หากินก็ได้ บ่อนที่มันออกบ่อนนั้นก็บ่ฮู้ถิ่นพี่น้องเอ้ย มันออกอยู่บ้านเพิ่นเนาะบ้านเฮาเพิ่นบ่ออกคือว่าหั่นแหละ เฮาก็บ่ได้เรื่องถิ่นคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าจุดใดจุดใดเป็นเฮ็ดออก ก่อนเฮาสิฮู้นี่คนอื่นคือเพิ่นสิ ทำสิแกงแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่ถิ่นเพิ่นเนาะเพิ่นก็ฮู้ฮู้แหละพี่น้อง บ่นั้นเป็นคนต่างถิ่นพี่น้องเอ้ยต่างบ้าน บ่ค่อยฮู้ว่าหม่องใดเฮ็ดออก เลาะหาจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เจออีกแล้วพี่น้องได้เทื่อละดอกพี่น้องเอ้ย อย่าคือเฮ็ดไข่เนาะ บ้านเขาเอิ้นเฮ็ดคก
เฮ็ดดิน
บ่เฮ็ดดินบ่ แต่จักดอกแล้วเจ้านะ
โอ้
คน มีบ่ สะหาเบิ่งเนาะ เอาแล้วสะออนหมานพี่น้องงวดนี้โอ้
เนาะ
หมานหมานสะออนวะ ได้ดอกหนึ่งเฮ็ดถมยางบ้านบ่อนั้นเอิ้น แต่ว่าบ้านนั้น ทุกท่านเอิ้นไปได้ก็บ่ฮู้เนาะ
คิดว่าไง
เดี๋ยวเคลียร์หาซาหาก่อนพี่น้องเอ้ย มีพี่น้องเพิ่นว่าบ่นั้นคือกินแต่แกงหน่อไม้แท้เพราะว่า คืออยากแต่แกงหน่อไม้แท้ได้ยินเพิ่นว่า อยากอยู่อาหารก็กบเขียดก็กินพี่น้อง ปูปลาก็กินเนาะ เห็นอีกแล้วเห็ดพี่น้องเห็นอีกแล้วดอกจุ่มๆงามๆพี่น้องเอ้ย อ่ะสอน มาหาแน่แถวมันได้แถวนี้ จักดอกและนับคือคู่ <laughs> ได้ตัวนี้ฮะก็ได้ตัวนี้เนาะ มีคนว่าว่านั้น กินแต่แกงหน่อไม้แท้เพราะว่าบ่เบื่อบ่ ก็กินตามเฮามีเฮาเกิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บางเทื่อไปหาสอนกุ้งสอนหยังก็กินกุ้งกินปลานั่นแหละพี่น้องเอ้ย หาเห็ดหาหอนไปไปนี่แหละหาหน่อไม้หน่อมัน ตามวิถีชีวิตพื้นบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย กินซ้ำเฮามีแหละเนาะ กินเกินมีก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่มีปัญญาเนาะ เพิ่นรวยซะแม่นแหละพี่น้องเอ้ย อยากยังก็ได้กินแล้วล่ะ มีซีนกินซีนมีปลากินปลาแล้วพี่น้องเอ้ย มีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือคือเพิ่นว่าแหละ สาวออนเห็นยังพี่น้องควักบ่อนั้นอยู่ไวๆพี่น้อง ตายสาวออนควักบ่อนั้นไป ยังได้บ่นี่ โอ้ ตายตายบ่อนั้นหากะเว้าประมาทสาวออนพี่น้องโอ้ยอายเพิ่นได้พี่น้องไอ้บ้านนี่ บ่อนั้นเว้าเพิ่นบ่มานเนาะ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง หากะเว้าเมียบ่มานเนาะ โอ้ย เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบาดนี้ โศกๆมันๆเด้อพี่น้องเอ้ย อืม มีบ่ อย่าปากดังอย่าปากดังซะนะ <laughs> บอกเมียบ่ให้ปากดังพี่น้อง เก็บเอาเฮ็ดก่อนมีบ่ทั้งนั้นน่ะ โอ้จูมอยู่พี่น้องเอ้ยงามอยู่ เดี๋ยวเฮาใส่กระตาก่อน หาไปเรื่อยๆพี่น้อง มีคนมาก่อนนะพี่น้องไอ้ตอนบ่อนั้นตอนบ่อนั้นมา แต่ข้าเจ้าน่าสิบ่เห็นเนาะพี่น้อง หรือว่าข้าเจ้าจงไว้บ่อนั้นบ่เนาะพี่น้อง ขนาดสิแม่นเนาะพี่น้อง โศกๆมันๆอยู่แปลนขนาด เด้ หาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาหอดยันเหนือแล้วพี่น้องบ้านนี้ มาหอดยันเหนือแล้ว จักสอนคนเก็บเอาอย่างมึงนี่
เฮ็ดพวกพี่น้อง
เอ้า อาโกย <laughs> เฮ็ดปัวไก่พี่น้อง
เฮ็ดพวกแงแล้วก็พวกน้อยติ
เฮ็ดปัวไก่พี่น้องเอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห บักหลายเบิ่งแน่ มันตกร้านมันเน่า
คอยเก็บเอาเด้อคอยเก็บเอาเด้อเก็บมือบก พี่น้อง พี่น้อง อะโกยอะโกยพี่น้องไอ้อยู่เนี่ย
นั่น
เฮ็ดปัวไก่พี่น้อง
เอาเลยมันเกิดในกรงยังวะ
เฮ็ดปัวไก่พี่น้องเฮ็ดปัวไก่ บ่เว้าหลายเนาะพี่น้อง บ่ได้เมื่อบกพี่น้องเอ้ย แค่ว่าบ่ได้หยังได้เนาะ น่ะท่านี้ก็มีเด้อ
หาไปตอนใหญ่มากเลย
เออเดี๋ยวจะไปหาใบตองก่อน ไปตองเลี้ยงก็อึดแถวนี้เนาะ ปกติต้องใส่ตองเลี้ยงมันจังนั้น ไปหาใบตองก่อนพี่น้อง สอนกำลังเก็บพี่น้อง เก็บไว้ไว้ได้ยันฝนตก <coughs> เดี๋ยวมันสิเละ สอนกำลังเก็บพี่น้องเอ้ย เคยกินบ่บกเฮ็ดปูไก่นี่
อืม
แซ่บได้อีแม่บก
เมื่อยามบ่เคยกินเลยจ้ะ
โมเมนดึงแบบนี้ ดึงเอาเบิดหากมัน ดึงเอาเบิดหากมัน เออ การหาเฮ็ดนี่ก็มีเคล็ดลับเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าเราเอาเสียมซับเอาเสียมควยเอานี่ปีหน้ามานี่มันสิบ่ออกพี่น้องเพราะว่ามันเพราะว่า เพราะว่าถ้าเราเอาเสียมขุดนี่มันสิเบิดเสื้อมันพี่น้อง เพราะนั้นก็ขอเว้าตรงนี้เลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าอัน วันนั้นก็ฮู้จากอัน แม่เฒ่าแม่ยายอยู่บ้านบ่นั้นพุ่นแหละผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าเนาะ ตั้งแต่บ่นั้นยังน้อยเพิ่นก็บอกเนาะแบบว่า เวลาเราขุดเอาเห็ดปวกหรือว่าเห็ดหยังก็แล้วแต่พี่น้อง ส่วนหลายคนเฮาสิมักขุดเอาพี่น้องเอ้ย ถ้าขุดเลยคือเสื้อมันสิออกไปน้ำดินพี่น้องดินที่เฮาขุดลงไปเลิกๆกันเนาะ ปีหน้ามามันก็เลยสิบ่ออกพี่น้องจังซี่นะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ย บ่นั้นก็เลย เก็บไว้เท่าซุมื้อเลยพี่น้อง เวลาเห็นเห็ดปวกหรือเห็ดหยังก็บ่นั้นก็บ่เคยซับเอาพี่น้อง เพราะว่ายันเสื้อมันออก ถ้าเฮาเอามือแกะแบบนี้นะเสื้อมันสิยังคงอยู่พี่น้อง และปีหน้ามามันก็สิได้กินคือเก่าพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาเอาเสียมนี่คือเสื้อมันสิติดไปน้ำดินแล้วก็ เสียมเฮาก็สิง่ายออกเลยพี่น้อง แนวนั้นดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงพี่น้อง ถ้าเฮาเสียมง่ายนี่ คือเสื้อเฮ็ดมันนี่สิออกไปน้ำดินแล้วก็สิออกไปน้ำเสียมเลยพี่น้อง คันเอามือนี่ถึงมันสิออกเบิดหากแต่เสื้อมันก็ยังอยู่พี่น้องเพราะว่าดินมันบ่ได้ก้นไปน้ำเด้ ถ้าเฮาก้นดินไปน้ำก็คือเสื้อมันก็สิไปน้ำดินพี่น้อง เป็น เป็นความเชื่อถือส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้แต่ว่าเว้า เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้อง
โอ้
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ลาเด้อพี่น้องให้ฝนตกเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่นั้นเฮ็ดคลิปต่อไปนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังแรง ใจนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้เด้อ
สวัสดีพี่น้อง
คำพูดคำจาใดบ่สุภาพก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ยุ่ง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 
สบายดีพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า